สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านจ้า ขบวนแห่นะคะ บุญผะเหวดบ้านท่าลาดนะคะ นี่เด็กๆก็จะออกหน้านะคะ ส่วนนู้นเต็มไปหมดเลยพี่น้อง เยอะมากเลยนะคะ ช้างประมาณ50-60เชือกนะคะ เกือบ100นะคะ ช้างเยอะมากเลยนะคะ สาวอุ้มนะคะ ตามทาง คนก็หลายหลายพี่น้อง อากาศก็ร้อนนะคะ จ้า เล่นน้ำแล้วเด็กน้อยเล่นน้ำแล้ว พออ้างน้ำบ่ได้เล่นน้ำแล้ว สวยงามมากเลยนะคะ ขบวน เขาโปรยทาน <laughs> คนก็เยอะนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ คนเต็มไปหมดเลยนะคะ คนเยอะจริงๆนะคะ ตามไหลทางก็มีนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ น้ำกินตลอดทาง ใกล้จะถึงวัดแล้วนะคะ ข้างหน้านะคะ อีหยัง เออ อีหยังล่ะ
ครับผม
ทำบุญ ทำบุญนะคะ
เก้ เก้ คุณพ่อครับ เข้าวัดแล้ว
จ้า แข็งแรง ขอบคุณค่ะ
ครับ
เออ
ในการก่อสร้างเพื่อจะถึงนะนะครับ 20 ล้าน ทุกท่านทุกคนจังได้ขอความอนุเคราะห์จากพ่อจากแม่นะครับ ทางลูกทางหลานจังขอแผ่ปัจจัยจากป้าลุงทุกท่านนะครับ เกิดอ้ายชายยิ่ง ตามรายการนี้นะครับ คนละนิดคนละหน่อยนะพี่น้องเอ้ย เห็นลูกเห็นหลานถือมีดถือหลานไปถือไปฮอดขอปัดดอกไปกระยาปฏิเสธเพราะ
อีหยัง เพิ่นอยากทำบุญ เดี๋ยว เดี๋ยว
มาเอาบุญกายได้บุญกลับบ้านกลับซอง อย่าไปเป่ามาหลาย เพิ่นว่า ให้มีบุญติดไม้ติดมือไปนำ เฮาได้มาร่วมอนุโมทนา 9 บาท 10 บาทก็เป็นบุญเป็นกุศลอันประเสริฐ เกิดขึ้นกับพี่กับน้อง ผู้มาเฮ็ดมาสร้างบุญนั่นก็บ่มีเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างบุญนั่นจังไดหลาย เพิ่นว่าเฮาทานไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย 9 บาท 10 บาทนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ บุญนั่นก็ได้เองนะครับ ฉะนั้นก็จ้าอยากให้พี่ให้น้อง ให้คุณพ่อคุณแม่ คนเฒ่าคนแก่นะครับ พี่ป้าน้าอา ตามบ้านตามเมือง มาเบิ่งกันเรื่อยๆ เข้ามาครอบสีที่ในครั้งนี้ ได้มีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถนำกันครับทุกท่าน
ซ่าแล้ว ใส่กินซ่า
พ่อใหญ่อ้วน แนวกินหลายโพดนั่นว่าเต็มทาง โอ้ แนวกินเต็มทางเลย เฮ้ย เฮ้ย
อนุโมทนาสาธุยังครับ
บ่พ่อผมจะเปิดเด้อ
เด็กๆกำลังจะสนุกนะคะ แต่เครื่องเสียงไม่เป็นใจ
เครื่องเสียงจังซี่ล่ะ อุดหนุนสมทบ
คนเยอะมากเลยนะคะ คนหลาย คนหลาย คนก็หลาย ช้างก็หลาย
กินอยู่ อยากกินอยู่
รีบนะ กระเป๋าจะไป
ใช่นะคะ
เข้ามาถึงวัดแล้วค่ะ มาถึงวัดแล้วนะคะ ฮอดวัดแล้ว ฮอดวัดแล้วพี่น้อง มาถึงแล้วนะคะ หลายเชือกมากเลยนะคะ นี่น้องๆ นะคะ ทยอยมา นู่นฝั่งนู้นก็จะเป็นช้างงานะคะ ช้างงาพี่น้อง ช้างประมาณ 50 ได้ไหม เดี๋ยวเราลองนับนะคะ นับช้างนะคะ สาวอุ้มนะคะ สาวอุ้มนะคะ ดึงผ้าอุ้มขึ้นแน่จักหน่อย เจ้าบังตาบ่ ดึงผ้าอุ้มขึ้นแน่จักหน่อย นี่นะคะ เด็กๆ นะคะ น่ารักมากนะคะ ถึงแล้วนะคะ นี่ช้างงานะคะ โซนนี้ก็จะเป็นช้างงา อย่างหล่อเลยพี่น้อง ข้างหลังหมอลำนะคะ ปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ มื้อแลงพี่น้อง ช้างงาพี่น้อง มีแต่หล่อๆ มีแต่หนุ่มหล่อนะคะ ยังมาไม่หมดนะคะ ยังมาไม่หมด โอ้ย แซ่บบ่เนาะ ทั้งเทิงนั่นคือสิแซ่บแท้ <laughs> ของหวาน <laughs> หนุ่มหล่อนะคะ ขบวนก็ยังมาไม่หมดนะคะ ยังเยอะอยู่นะคะ ยังมาบ่ทันฮอดเด้อพี่น้อง ช้างหลายแฮง ช้างเยอะมากเลยนะคะ บุญผะเหวดบ้านท่าลาดนะคะ บุญผะเหวด บุญผะเหวดบ้านท่าลาดนะคะ นี่หยังล่ะพี่น้อง โอ้ยเป็นตาย่านแท้ ข่อยก็ย่านเนาะ โอ้ย เขาโปรยทานพี่น้องเอ้ยข่อยคือเป็นตาย่านแท้ น่ากลัวมากเลยนะคะโปรยทาน คนแลนหุ่มพี่น้อง ย่านเอ้ยบ่อยากได้เด้อข่อยย่าน
ไปย่าน ไปอยู่กองไหน
โอ้ยเขาคือมาห่มเฮาแท้นี่เอา
เขาสิมายืนเลี้ยงนี่แหล้ว
เขาจะมายืนห้อยเงินนี่นะ อีหยังเป็นตาย่านแท้พี่น้อง คนก็หลายหลาย ข่อยก็ย่าน โอ้ยเด็กน้อยที่ตำข่อย น่ากลัวมากเลย ย่านเขาโปรยทาน
บ่แม่นหยังได้สั่งกี่ตื่นนะนะ
แดดแห้งบ่แม่นแดดแล้วเน็ตใส่บ่ได้จ้า เน็ตใส่บ่ได้เลยเน็ตอันนั้น
ไปเอาวุ่นอยู่บ้าน สวัสดีค่ะใส่อยู่
วุ่นให้ยาแสนเก็บไปแล้ว
มีการบ้านเก็บอีก
มีแต่สีหิวไปแจกกันแล้วคนละบ้านละ บ่หลาย ไว้โพด แต่ว่าปีนี้ได้จัดซีมืออยู่แล้ว อันปีที่เราปีใด คนก็จะได้มีรู้ยื่นมา